สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเป็นรับเงินล้านกับครูสิตานะคะ วันนี้ครูปาจะมารีวิวน้ำหอมพลังงานหินมงคลนะคะ6สี6กลิ่น6พลังงานแบบนี้นะคะ เป็นน้ำหอมหินมงคลนะคะ เจ้าเดียวของโลกเลยนะคะ ที่มีพลังงานหินมงคลอยู่ในน้ำหอมนะคะ ใครใช้นะคะ คิดดี คิดบวกรู้สึกดีอารมณ์ดีนะคะ เชื่อนะคะคุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างแน่นอน แต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ น้ำหอมพลังงานหินของเรามีทั้งหมด6สี6กลิ่นค่ะ สีแรกเลยนะคะ คือกลิ่นสีม่วงที่เราจะต้องใช้เปิดประตูรับความสุขค่ะ สีที่2คือสีเหลืองนะคะกลิ่นเรียกทรัพย์เรียกเงินนะคะ สีที่3สีฟ้าค่ะ คือกลิ่นเรียกงานเรียกออเดอร์ค่ะ สีที่4สีแดงนะคะ คือ นาเรียกความเมตตามหานิยมค่ะนะคะ สีเขียวนะคะโหโชคฟุกนะคะ ฟุกทั้งการงานการเงินนะคะ ฟุกทุกอย่างในชีวิต สีต่อไปค่ะ สีสุดท้ายคือสีดำสีรวยมหารวยค่ะ น้ำหอมพลังงานหินมงคลของเราเหมาะกับคนที่นะคะ คิดดีคิดบวกเชื่อรักในหินมงคลค่ะ และมาผสมผสานกับน้ำหอมนะคะ รวมเป็นนะคะ เนื้อเดียวกันมีคนถูกรางวัลมาแล้วนะคะ12 ล้านบาทนะคะตอนนี้ขายไปทั่วโลกต่างประเทศขายดิบขายดีมากเลย ผลิตแทบไม่ทัน น้ำหอมของเรานะคะ มี6สี6กลิ่น6พลังงานนะคะ แต่ถ้าอยากรวยปังเฮงในทุกๆด้านนะคะ ในทุกๆด้านของชีวิต แนะนำให้ใช้ทุกสีค่ะนะคะเฮ้ยฉันต้องคิดดีคิดบวกนะ ถ้าฉันจะให้น้ำหอมพลังงานหินมงคลช่วยฉัน ให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้นให้ฉันรอด ให้ฉันรวย ให้ฉันเฮงให้ฉันปัง ฉันจะต้องทำตัวแบบไหน พอเรานะคะโปรแกรมตัวเองเราควบคู่กับการที่เราคิดดีคิดบวกเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วมันก็ปังจริงๆค่ะทุกคนค่ะเฮงจริง ๆนะคะ ทุกวันนี้ก็ยังใช้6สี6กลิ่น6พลังงานนะคะ เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะคะ บอกเลยว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ถ้าใครเชื่อ และคิดดีด้วยนะคะ บอกเลยว่าเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านของชีวิตแน่นอนค่ะ สนใจสอบถามสั่งซื้อได้กับนะคะ ตัวแทนจัดจำหน่ายระบบ TSW รวยงงในดงเงินกับครูสิตานะคะ
I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now.